ว่า สิบเอ็ด พฤษภาคมนะคะ หลังจากที่น้องหายไปช่วงสายๆ สิบเอ็ดโมงเช้าขับรถคันนี้ค่ะไปที่จังหวัดสกลนครเพื่อจะไปหาหมอธรรมท่านหนึ่งให้ช่วยทำนายว่าตอนนี้เด็กอยู่ที่ไหน แล้วหลังจากนั้นช่วงประมาณบ่ายโมงขับไปพบพระรูปหนึ่งก็คือพระอาจารย์ลายที่สำนักสงฆ์บ้านนาโคกกุง นอกจากนั้นตอนสี่โมงเย็นทอมีการไป ไปนัดแนะกันแล้วเนี่ยค่ะก็ไปถามเรื่องน้องชมพู่ส่วนรอบที่สองช่วงสี่โมงเย็นเดินทางไปหาครูบาลายอีกรอบนึงเพื่อรับมาที่หมู่บ้านในการตามหาน้องคือรอบแรกไปหาเฉยๆแล้วก็รอบสองไปรับเข้าหมู่บ้านกกอก
นี่ คุณผู้ชมครับหลังจากนั้นตำรวจเขาไปดูนะฮะว่ารถคันนี้ไปไหนปรากฏว่าวันที่สิบสองพฤษภาเนี่ยเอาจริงนะเสริมบอกโหให้ถามผมเนี่ยผมจำไม่ได้แล้วหรอกนะฮะแต่ถ้าตำรวจเอากล้องไปเนี่ยก็คงถ้ากู้ได้คงจะได้รู้ว่าไปไหนอะไรยังไงสิบสามนะเสริมบอกผมก็จำไม่ได้จริงๆสิบสี่ช่วงเช้าเนี่ยคือผมไปที่วัดเนี่ยนะฮะที่นครพนมที่จำได้ก็เพราะว่าวันนั้นไปบนบานขอให้เจอน้องชมพู่ซึ่งถามว่าในมุมของน้าเสริมกับน้าต่ายกังวลอะไรไหมคือน้าเสริมเนี่ยเป็นลูกเขยเขาก็ไม่ได้กังวลนะฮะและเขาก็ยืนยันว่าเขาพร้อมที่ให้ตำรวจเนี่ยไปตรวจสอบ
ก็ไม่แปลกนะ ผมพูดอย่างนี้เลย
ครับ
<laughs>
ลองขยายให้ผมหน่อย
ก็เหมือนหมอดูทั่วไป หมอดูที่ไหนมาก็สัมผัสดวงวิญญาณอย่างนั้นสัมผัสอย่างนี้ฝันอย่างนั้นฝันอย่างนี้นิมิตอย่างนั้นนิมิตอย่างนี้ ไม่เห็นมีใครทำอะไรได้ ใช่ไหม
อืม
ทำให้เราเห็นดิ ทำให้อภินิหารให้ดูหน่อย เออหมอปลาสัมผัสได้ มีลมกันโชกแรงอะไรอย่างนั้นอย่างนี้ ให้เราสัมผัสได้ ใครก็พูดได้
เพราะ
พี่พี่ก็พูดได้
เพราะว่า
เพราะว่าเราไม่เห็น <laughs> ไม่ไม่ไม่ใช่เทวดามาจากไหนก็เดินดินเหมือนเรานี่แหละ